ขาดอีกไหมคะขาดอีกไหม
เดี๋ยวเรามาดูงานเจ้าพ่อวังกรูดนะครับ วันนี้ วันที่ 2ของงานแล้ว วันนี้ท่านนี้อยู่ที่ร้านอืดลูกชิ้นหมู ไม่ใช่แหละป้าอืด
เดินไปไหนไม่รู้
ครับ เดี๋ยวเราจะพาชมงานนะครับ วันนี้วันที่ 2ศิลปินภูไทย วีรพงษ์วงศิลป์ วีรพงษ์วงศิลป์ อ้าวออกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดู รางวัลใหญ่นะครับลุ้นรางวัลกับตักปลาพาโชคกันดีกว่า
เจริญก่อสร้างค่ะ
เขารู้แล้วเหรอว่าได้อะไรแต่ว่าจะให้ฉีก
เอาแว่นตา
หมอน
เพื่อเลือกจากน้ำทองบอ อะไรค่ะจากร้านอะไรค่ะ
หาคนมาช่วยเดินตรงนี้ ครับ รอเหมือนเดิมจ้าวันนี้จ้าก่อนได้ก่อนนะจ้า ใคร
ดีจ้า
น้ำท่อมหมดแล้วไปแล้วลิ้น
จากโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์
ว้าวโอ้โหเต็มถุงว่ามีโอกาสทานอดีนะจ้า จะเป็นโรคไตจ้า
ก็ออกอีกแล้วหมอนจาก
คือรถไฟฟ้าออกมาแล้วนะครับ
กระติกน้ำเล็กจากแมคโคร
หมอนอำนวยทอง
เรารู้จักกัน
ไล่สดไล่สด
ค่ะ
ไล่สดไง
ปุ๋ย ดีคือปุ๋ยเคมี
ใส่ยังงาม
จ้ะใส่เขาก่อน
วันที่ 2ของงานโอเค
หายหมดแล้วใช่ไหม
ขออนุญาตท่านประธานถ่ายรูปหน่อย
หายหมด หายหมดนะ
เมื่อวานก็ตั้งโชว์นี้ครับแล้วก็หายหมดวันนี้ก็ตั้งโชว์
แล้วอยู่บนเวที อยู่บนเวทีผมก็จะหายหมดวันนี้นะ
ครับเดี๋ยวก็จะหายหมดครับ
แต่ว่าโฆษกยังอยู่นะ
โฆษกจะไปกับหมอลำเขาก็ไม่ให้ไปด้วยครับ
เอาหน้าตาไม่ผ่าน
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
ไม่ผ่าน QC
มาแล้วครับลุ้นเลยครับลุ้นกันเลยเอามาแล้วก็ลุ้นกันหน่อยจ้าลุ้นกันหน่อย
ค่ะ เอา
ได้อะไรกันนะจ้า
คนสวยคนสวย
มีบางคน
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ผมจำหน้าได้เมื่อวานใน3 รอบวันนี้มาอีกแล้วจะเอาทองคำไม่ได้
เอาด้านขวา
ได้จ้า
ขอบคุณนะครับวันนี้
ได้ทุกช่องเลย
โอ้โหรถยนต์ไฟฟ้ายังเหลืออีกนะครับวันนี้
เสื้อยืดจากห้างทองคุณปอร้านทองคุณ
มาแล้วนะครับขอ
จากร้านหงเสียงของเก่า
ครับจากร้านห้องเสียงนะจ๊ะ
เสียงหงเสียงของเก่านะคะ
เย็น
จ้าถูกกันไปเลยจ้าดีใจด้วยจ้า
ประกาศนะคะท่านใดได้พัดลมกรุณาอย่าวางพัดลมไว้
จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
จากอากาศ ท่านจะไม่รู้ว่าท่านจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห
20 บาท 20 บาทเท่านั้น
ไม้ตียุงจากร้านวัฒนาค่ะ
ครับไม้ตีอยู่
คืออาวุธของท่าน
อยู่ ใกล้มือพญาพุทธหมดใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
เห็นแล้วนั่นด่าเลยครับ
ครบสูตรใช่ไหมคะ
เสื้อยืดจากร้านทอง
อยากได้อะไรอธิษฐานเอานะ
พัดลมไปแล้วจ้าพัดล
ไปแล้วจ้าพัดลมนะคะเชิญนะ
มโอ้โห ผู้โชคดี
ปืนฉีดน้ำจาก
เบอร์ที่น้ำโอ้
ฉีดน้ำจากกองเชียร์ค่ะกอง
จ้า
รอง
เชีย
โอ
เจี๊ยบคนรูปหล่อนะค้รับ
ร์
ย
ที่
โอ้โห
จ้า จะไม่ฉีดอย่างอื่นนะจ้าฉีดน้ำอย่างเดียวจ้า
ท่านแจก ค่ะ จ้าท่านแจกตามสถานการณ์เทศกาลนะคะ
ขอบคุณมากเลยท่านเดินไปเดินมานะครับร่วมทำบุญกับเจ้าพ่อ
ทั่วที่ส่งจ้าใครจะถูกจ้า
ข้างด้วย
ส่วนที่สงฆ์จะเพิ่งทานนะ
ท่านบอกว่าชอบหลอกแต่เด็กนี่แหละเอาของเด็ก เอาของมาหลอกเด็กใช่ไหมคะ ด้วยนะคะ
ถือตะกร้าไปให้เจ้าหน้าที่ไปเปิด
ด้านหลังด้านหลังโน่นด้านหลังค้อนไปค้อนมาอยู่นะ
แต่
พ่อบังกูดนะ
ของขวัญจากเจ้าพ่อวังกรูดนะครับเป็นสิริมงคลกับชีวิต
ค่ะโอกาส
ที่สำคัญเลยใหญ่หรือเล็ก 20 บาท
ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยบัตรซื้อตั๋วนะครับขอบคุณมากเลย
ค่ะ ขอบคุณนะคะคณะกรรมการทุกท่าน
ประเทศเรามา
มะม่วง
เสียงจะได้ใสเหรอ
ท่านเห็นมะม่วง
นะครับผู้ใดมือหมานเนี่ยนะตักเลย
ค่ะ รีดอะไรรีดดีที่สุดคือสามีรีดดีที่สุด
แล้วถือตะกร้าไปให้เจ้าหน้าที่จะเปิดดูพร้อมกันนะครับว่าเราได้รางวัลอะไร
ค่ะเจ้าพ่อบอก
เดินมาเลยนะจ้าเดินมาด้านนี้เลยจ้า
จากเพื่อน
อีกแล้วเจอจ้า เบอร์หนึ่งก็ออกไปตามกับพิจิตรเลยนะ
น่าถูกรางวัลด้วยครับ
อะไรเอ่ยน้ำตาลค่ะน้ำตาลสักการะกราบไหว้บูชาเจ้าพ่อกันนะคะ
เพลงพ่อหลีนะครับมอเตอร์ไซค์
เราก็จะหยุดใช้เสียงเล็กน้อยนะครับตอนท่านรำ ส่วนที่มาเราก็จะหยุดนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆ
เรื่อยมาเรื่อย
หนาก็แล้วกันครับ ผลงานกอลำมักเนี่ยเขามากูยิ่งกินเหล้า
ไปบอกเรียบร้อยแล้ว
สิขอเขา เมียนปานามโอ้ยคนงาม นักพาเดียไอ้ก็ติมว่าปาเมียคนเขาเสียหาโอ้มาตึงลาเดือจะต้องซึ่งกับสักก็แต่งโยงนี่น้องแบบเพื่อนๆครับมักเมียเขาครับ โอ้ยได้นะคมคมน้องผู้หญิงกินเหล้ายังมามาบานดื่มเถิดดื่มเถิดน้องนางลืมหลังวังเมื่อมาพบกันอันเมื่อพี่สาวผู้อีกกินใส่เขานะหากไอ้หมอที่ผิดขัดก็น้องผิดใจปานไหลโหมสับ ตำสู่อตัมป่าตังพอนที่ป่ากันยังที่โยโยที่เถิดจังหวะ ได้มีแฟนเมีย ขับมันขึ้นบ่ได้นอนเมื่อรักเป็นตัวให้แต่สาวมีก็เจ้ามีไผ่เนกเขามีก็เจ้ามีไผ่เนกเขา ตังสู่อตัมป่าตังไทยกับตังใส่ไว้
วีรพงษ์วงศิลป์ครับผม ถูกอีกแล้วจ้าทีนี้ก็มาแจกกันไปเรื่อยๆจ้า รอบ
ได้น้ำตาลทรายแล้วก็จะลืมเอาเกลือนะคะเกลือ
หวาน อย่าสับสนกันนะฮะ
เข้าตัด
ไหนใครถูกผ้าห่มเมื่อกี้เนี่ย อ้าวไปแล้วบอกอ๋ออยู่นู่น
สตึกอะไรค่ะ
กระป๋องน้ำสตึกอะไรสีเขียว
อะไรออกฮะ
ออกเลยออกเลยออกเลย
ลีเจนซี่ออกมาแล้ว
หมอลำออกมานะเมื่อกี้เนี่ย
คุณศักดิ์ประพันธ์
ครับมูลค่า 39,000 บาทแจกวันนี้นะครับ
39,990
ปั้นฟันนะฮะ ปั้นยากนะปั้นฟันเนี่ย
ถูกแล้วจ้า
ขอบคุณมากเลย
ท่านใด
ดีเวียง
กระติกน้ำจาก
พัดลมหาทนีจากสตึกอะไ
นางสุทธินัน
แล้วก็เปิดพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับดูว่า
ร
กระติกน้ำจากนางสุ
เราได้อะไร ใครไว้
กระติกน้ำแข็งจากคณะกรรมการ
พัดลมจาก
นะครับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
กระดิ่งน้ำคณะกรรมการกระดิ่งน้ำแข็งจากคณะกรรมการ
เพราะด้านหน้านั้นแน่นแล้วนะครับด้านหลังยังคอย
เขาผ้า
หมอลำครับหมอลำวีระ
อ๋อเฮียคีพัดลมเฮียคีค่ะ
อิเล็กทริกเอทีอิเล็กทริก
โอ้พัดลมออกอีกแล้วสีเขียวนะ
ค่ะ
เอทีอิเล็กทริก
ขอบคุณมากเลย นะครับแจกหมดหรือเปล่าเนี่ย
กองจาก
อวดแน่อวดแน่อวดแน่ อวดหน่อยอวดหน่อยได้อะไร
กรุณาจำรางวัลของตัวเองให้ดีๆ
อวด
อยากกรี๊ดนะ
นะคะ
หน่อย
ครับไปจีบโปรโมชั่นยังเลยนะครับทองคำหนัก1 บาทอยากกรี๊ด
มาเป็นตากล้องให้พวกเราด้วย เอาไปเล่น
รูปหล่อด้วยนะ หรือยังฮะ
ทันไหมคะทันไหม
กล่องทันจ้ากล่องทาน
กล้ากระป๋อง
ตามด้วยบอล
ไปนี่
กระป๋องน้ำอู่ณมงคลยนต์
โอ้โหรถนั่งเด็กรถออกแล้วรถออกแล้วจากร้าน
อา